สวพบประชาชนกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างลงพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะสมาชิกวุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี ประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการสวพบประชาชนกลุ่มภาคกลางตอนล่าง ลงพื้นที่รับฟังข้อมูลความคิดเห็น และประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่เขตดินแดง กรุงเทพมหานครจัดเวทีรับฟังปัญหาชุมชนเขตดินแดงและเยี่ยมชมแปลงเกษตรลอยฟ้า เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน จากนั้นเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมสะท้อนปัญหาระหว่างกัน ดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านการเกษตรในเมือง พื้นที่ส่วนใหญ่ของเขตดินแดงเป็นที่อยู่อาศัยประเภทอาคารพาณิชย์ เป็นชุมชนใหญ่ แออัด และอยู่กันหนาแน่นจึงทำให้มีพื้นที่ปลูกทำการเกษตรจำกัด สอง ปัญหาด้านสาธารณสุข และสุขอนามัยของชุมชน ได้แก่การกำจัดขยะตกค้าง การทิ้งขยะไม่เป็นระบบ โดยเฉพาะขยะชิ้นใหญ่และขยะอันตราย จำเป็นจะต้องกำหนดวันจัดเก็บและจุดทิ้งให้ชัดเจน ถังขยะในชุมชนมีปริมาณน้อย การขาดแคลนเจ้าหน้าที่เก็บขยะ สาม ประเด็นปัญหาอื่นๆได้แก่ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันในการลงทะเบียนพื้นที่ที่คัดแยกขยะเพื่อสิทธิลดค่าธรรมเนียม ปัญหาคนต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในชุมชน ซึ่งมีทั้งถูกและผิดกฎหมาย ปัญหาสิ่งแวดล้อมฝุ่นและมลพิษ ปัญหาการตัดต้นไม้ข้ามเขต และปัญหาวิสาหกิจชุมชนที่ขาดตลาดจำหน่ายสินค้า เป็นต้นจากนั้นคณะเดินทางลงพื้นที่ณโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง เพื่อรับฟังข้อมูลและรายละเอียดของโครงการเมืองชุมชนดินแดงระยะที่หนึ่ง และเยี่ยมชมการปลูกพืชผักสวนครัว บนอาคารพักอาศัยแปลงจี ซึ่งเป็นลักษณะของการทำเกษตรในเมือง การลงพื้นที่โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีในการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างประชาชน หน่วยงานในพื้นที่และวุฒิสภา โดยเปิดช่องทางให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเสนอปัญหาและแสดงความคิดเห็นกับวุฒิสภาทุกๆข้อมูลและข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้รับนำไปสู่การดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ